มาโอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น โหมดเนื้อเรื่องกันต่อนะครับใน อ่าในด่านที่เจ็ดใน stage แปดนะครับ ตั้งแต่ stage แปดเป็นต้นไปเนี่ยผมจะถ่าย stage ละสองคลิปแล้วกันเนาะอย่างวันนี้ก็เป็นแปดกับเก้านะครับ ครั้งหน้าก็จะเป็นสิบกับสิบเอ็ด สิบสองกับสิบสามจนถึงสิบสี่กับสิบห้านะครับ แล้วก็ ครบนะครับหมดทั้งสิบห้า stage นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม stage แปดกัน อ่า stage แปดจะใช้ตัวลดโสมกับ อ่ากับเพชรของมันนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมกดไม่ไปนะพอดีผมจะกดตรง emission เพิ่มเติมไง แต่ก็ไม่ต้องก็ได้นะเพราะมันติดตั้งมาให้แล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย stage ที่เจ็ดส่วนระดับความยาก อ่าเอา hard นี่แหละ เก็บเยลลี่หมีสีเหลือง เจ็ดร้อยชิ้นนะฮะ อ้อย อื้อหือ โดดพลาด ไม่เป็นไร อืม อืม มันกระตุกอะเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้สามดาวแล้วครับ ตกครั้งแรกอันนั้นนะผมพลาดเอง ตกครั้งสอง กระตุกเฉยเมื่อกี้ อ่ะโอเค อย่างน้อยก็ยังผ่านนะฮะ โห ถ้าเป็นระดับยากสุดนี่คือ ตายแล้วตายเลยเนาะ เพราะว่าตัวระดับ เอ้ย ระดับยากสุดนี่คือชื่อระดับอะไรนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อ่ะ ยังผ่านมาได้นะครับ อ่า ระดับ master ก็คือ master เนี่ย ถ้าเราตกหลุมหรือชนเนี่ย คือจบเลยครับ อย่างถ้าเราอยู่ผลัดแรกเนี่ย ก็คือจะให้เราเรียกผลัดสองใช่ปะ เออ น่าจะเรียกผลัดสอง แล้วถ้าผลัดสองเราชนหรือตกหลุม อันนี้ก็คือจบเลยครับ อ่ะ stage เก้า อ๋อ อันนี้คือเซตเขาติดตั้งมาให้เลยครับ รถโสมกับสมบัติที่บังคับเป็น อันนี้เลยครับ เป็น อ่า ตัวชิ้นส่วนตำราเวทมนต์ต้องห้ามนะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน stage เก้านี่เป็น อ๋อ เป็นสีฟ้า เพราะว่าถ้าเป็นสีม่วงเนี่ย ผม <laughs> อาจจะลดระดับเหลือ normal นะฮะ แต่ระดับนี้เล่น hard ไปแล้วกัน มา เริ่มครับ อืม ปืนใหญ่มาถึงในนี้เลยเหรอ เออ ผมเพิ่งรู้ ถ้าใครยังจำได้นะ ปืนใหญ่นี่จะมีอยู่ใน Breakout นะครับ อันนี้คือมาอยู่ในตัวโหมดเนื้อเรื่องด้วยฮะ มาแล้วครับ เก็บเยลลี่ดาวยักษ์ อืม เดี๋ยวผมขอใหม่ดีกว่า เหมือนมันกระตุกป่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวเริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่ ถ้าเราลงล่างนี่คือก็น่าจะเหมือนตอนเราเล่น Breakout อะครับ เหมือนเป็นสองทางให้เราเลือกเนาะว่าเราจะขึ้นปืนใหญ่หรือว่าเราจะไม่ขึ้นนะฮะ อ่า อันเนี้ยยังไงก็ต้องขึ้นปืนใหญ่อะ เพราะว่าตัว อ่า เยลลี่ดาวยักษ์เนี่ย มันจะอยู่ด้านบน เพราะว่าถ้าเราไม่ขึ้นเนี่ย มันจะ มันจะไม่ได้นะ อ่ะ ผ่านนะครับ ก็ได้สามดาว อ่ะ จบ อ่ะ รับรางวัลนะครับ ทำ mission ครบแล้ว อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาต่อกันใน stage สิบกับสิบเอ็ดนะครับ ก็ตามที่ผมพูดเนาะ ตามลำดับเนี่ยก็จะเล่น อ่า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ สิบห้า นะครับ คลิปละสอง stage เนาะ แล้วก็เล่นจนจบเลยนะครับ จนถึง stage ที่สิบห้านะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน อ่า ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ